เงินดิจิตอลหนึ่งหมื่นบาทเนี่ยชาวบ้านเขารู้สึกว่า
เข้าใจไหมเออ
มันคืออะไรได้ไปแล้วไปทำอะไรได้
อืม
ครับ
บ้างเนี่ย
ก็เป็นหน้าที่ครับ ก็เป็นหน้าที่ของผู้สมัครพรรคเพื่อไทยอย่างผมและทุกๆคนเนี่ยต้องสื่อสาร สื่อสารก็คือว่ามันไม่ได้เป็นสิ่งที่มันเป็นไปไม่ได้ หรือที่หลายท่านบอกว่าจะทำได้จริงเหรอ เพราะที่ผ่านมาเนี่ยพรรคเพื่อไทยก็สามารถทำอะไรหลายๆอย่าง
อืม
ที่คนบอกว่าทำไม่ได้ทำไม่ได้แต่ก็สามารถที่จะทำได้
อืม
สามสิบ บาทรักษาโรคเราก็ทำได้ หรือไม่ว่าจะเป็น สามร้อย บาทขึ้นเงินเดือนเราก็สามารถทำได้อันเนี้ยนั่นหมายความว่าเราสามารถทำได้เพราะว่าเป็นงบอัดฉีดที่เกิดขึ้นถ้า
อืม
อืม
ยกตัวอย่างง่ายๆเหมือนทุกคนเนี่ย มีคูปองของร้านสะดวกซื้อ
อืม
ที่มีมูลค่า หนึ่งหมื่น บาท แต่เป็นเงินนะ
อืม
ที่เป็น e-wallet หรือเงินดิจิตอลเนี่ย
อืม
ทุกคนก็สามารถที่จะใช้มูลค่า หนึ่งหมื่น บาทอันนั้นได้ แล้วก็ค่อยๆลดลงตามเหมือนเงินในธนาคารที่อยู่ในมือถือของเรา
อืม อ่ะ อ่ะหนึ่งหมื่นบาทเนี่ยใช้ไปพันหนึ่งก็เหลือเก้าพัน
ครับ ใช่
อืม
ไปใช้ทำนู้นทำนี้
แต่มันเจ๋งตรงที่ว่าจริงๆแล้วอ่ะเบื้องหลังวิธีคิดของพรรคเพื่อไทยเนี่ยต้องการจะขับเคลื่อนประเทศไทยของเราเข้าสู่เศรษฐกิจ digital economy
อืม
ค่ะ
เพราะโลกเนี้ยเข้าไปเศรษฐกิจดิจิทัลแล้ว มันมีเทคโนโลยีข้างหลังที่เรียกว่าบล็อกเชน
อืม
อืม
บล็อกเชนก็คือว่า smart contract ที่ทำให้ธุรกรรมทางดิจิทัลเนี่ยมันไม่สามารถทำซ้ำได้ หรือโกงกันได้
อืม
หรือ
อืม
อืม
สามารถเขียนโค้ดบางอย่างเพื่อประโยชน์ของทุกๆคนได้ เพราะฉะนั้นอันเนี้ยมันจะอัดฉีดเร่งด่วนไปที่ทุกภาคส่วนก็คือว่า
อืม
สี่ ตารางกิโลเมตรจากบัตรประชาชน
อืม
ของเรา อันเนี้ยคือฟื้นฟูเศรษฐกิจขั้นที่บอกว่าตรงจุดที่สุดเลยนะครับ
ครับแล้วพอประชาชนมี หนึ่งหมื่น บาทแล้วเนี่ยไปต่อยอดอะไรได้อีกเท่าที่คุณก้องได้ไปคุยกับประชาชนครับ
ครับ มีโอกาสครับก็หลายคนคืออันนึงถ้าพี่น้องประเวศเนี่ยเจอผมก็เหมือนกับว่าเอออยากจะมาคุยด้วยเรื่องว่าทำธุรกิจอะไรดี
ค่ะอืมอืม
อ่า
อืม
หากินอะไรดีหลายๆคนเขารวมตัวกันนะนั่นหมายความว่าบ้านหนึ่งเนี่ยไม่ใช่มีหนึ่งคนครับบางคนมีห้าคนนี้
นี่ไง
ห้าหมื่น บาทนะ
ครับ
อืม
บางคนมีแปดคน แปดหมื่น บาทนะเขาคิดแล้วว่า แปดหมื่น เนี่ยเขาจะสามารถเอาไปตั้งตัวนะ
เอาไปทำอะไร โอ้
สามารถทำธุรกิจว่าจะทำธุรกิจอะไรดีที่จะสามารถทำให้แบบว่าชีวิตเขาเปลี่ยนได้
นะ ทีนี้คุณก็มีหน้าที่อย่างนะต้องแนะนำต่อว่าธุรกิจอะไรมันถึงจะไปได้
คือไม่แต่ว่าคนชั้นกลางที่นั่งฟังหลายๆ
เออ
เออ
คนจะจินตนาการไม่ได้นะเพราะคนก็บอกว่า หนึ่งหมื่น บาทอ่ะเขาให้เอาไปซื้อสินค้าอุปโภคบริโภคในรัศมีสี่กิโลเมตรเขาไม่ได้ให้คุณเอาไปลงทุนแต่มักจะลืมว่าถ้าเรามีคูปองที่เอาไว้ซื้อสินค้าอุปโภคบริโภคมันทำให้เรา save เงินสดของเรา
อืม
ครับ
แล้วเราสามารถเอาเงินสดที่ปกติเราเอาไปซื้อแฟบซื้อน้ำปลาเอาไป
ใช้อย่างอื่น
ลงทุน
ลงทุน
ได้อีก
ได้
ครับ
เนี่ยบางบางคนเขาจินตนาการไม่ได้เขานึกว่าจะเอาดิจิทัลเงินใน
อ่า
digital wallet ไปลงทุนซึ่งไม่ใช่
แต่นี้ไปแต่นี้ไปซื้อนี่ก็ได้นะพี่
ครับ
ค่ะ
เอาไปซื้อฮาร์ดแวร์ไปซื้ออะไรที่มันจำเป็นที่จะต้องเอามาใช้ก็น่าจะได้นะ
เป็นเครื่องมือในการทำธุรกิจ
อืม
อ่า
ซื้อหม้อซื้อเตาซื้อกระทะซื้อจักรเย็บผ้าซื้ออุปกรณ์ซ่อมบ้านซื้ออุปกรณ์อะไรต่างๆ
อืม อืม ใช่
จริงๆแล้วหลายๆคนอาจจะคิดว่าเงิน หนึ่งหมื่น บาทหรือเงิน ห้าหมื่น บาทเนี่ยมันเริ่มธุรกิจไม่ได้จากประสบการณ์ที่ผมเห็นเนี่ยจากการสัมภาษณ์นักธุรกิจอายุน้อยร้อยล้านเนี่ย
น้อยอืม ค่ะ
สามพัน บาท ห้าพัน บาท สามารถพลิกชีวิตเนี่ยขึ้นมาคนที่สามารถมีรายได้หลักแสนบาทต่อเดือน
อืม อืม
เยอะมากๆ เพียงแต่ว่ามีก้าวแรกที่เกิดขึ้น เพราะฉะนั้นเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องเดียวที่พรรคเพื่อไทยทำที่ว่าเขาสามารถที่จะเร่งเศรษฐกิจและสามารถที่จะเปลี่ยนชีวิตคนเพราะมีเงินลงทุนให้ได้
อืม อ่า อ่าอ่า โอ้พี่แขกมันมีจิ๊กซอว์ต่อนะ
คือ
เออ
อืม
ก็คือให้เงินแล้วให้โอกาส แล้ว
ใช่
เออ
ก็ตามมาด้วยซอฟต์พาวเวอร์ถูกไหม
ครับ
ใช่
เพื่อมันจะนำไปสู่การผลิตที่มัน
ไปด้วยกัน
ครับ
สามารถที่จะ
แล้วกำลังซื้อมันเพิ่มขึ้น
ตอบโจทย์ได้
แล้วกำลังการผลิตที่ตอนนี้มันยังใช้ไม่เต็มที่ก็ถูกใช้เต็มที่
ใช่กับ อืม
คือว่าเศรษฐกิจมันหมุน
คือ
ทุกส่วนเลยไง
คือมีคนถามว่าก็ใช้แค่สี่กิโลเมตรอะคำตอบก็คือก็คุณก็เอาดิจิตอลมันไอ้ดิไอ้เงินในดิจิตอลไอ้โทเค็นใน digital wallet อะไปซื้อของรัศมีสี่กิโลเมตรแล้วอะไรที่มันเกินสี่กิโลเมตรอะก็แปลว่าคุณก็เอาเงินสดซื้อไง
ครับ
อืม
คือแปลว่ามัน
อืม
save เงินเงินจริงในกระเป๋าและสามารถใช้เงินจริงในกระเป๋านั้นน่ะไปทำธุรกรรมในกิโลกิโลเมตรที่
โอ้
ที่ห้า
แปดที่
ครับ
หกเออ
เก้าอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
อืม
โอ้เงินคงหมุนไปหลาย ๆ รอบเลยครับแต่ผมเจอคนที่บอกว่าตั้งใจแล้วก็เก่งกว่านั้นอีกนะ
อืม
เป็นชุมชนนะ อย่างชุมชนชุมชนหนึ่งอ่ะรวมกันประมาณพันคน
อืม โอ้โห
โอ้
พัน
นี่คูณไปที
พันบวกหมื่นเนี่ยสิบล้านนะ
อ่า
อืม
อืม
สิบล้านนี่สามารถที่จะบอกว่าอาจจะมีถนน อาจจะมีสาธารณูปโภคอะไรบางอย่าง เพื่อทำให้ชุมชนของเขาดีขึ้น
อ่า เนี่ยพี่แขกเรานึกไม่ถึงเลยนะ แต่
อืม
อืม
คนเขามี solution อยู่ในอยู่ในใจเขาอยู่แล้วนะ
ครับ
อืม
ว่าเขาอยากจะไปทำอะไร
อืม
อืม ครับ แล้วคราวนี้เนี่ยเอ่อ
คือเพราะฉะนั้นเสน่ห์ของการมีโทเค็นใน
<clears throat>
Digital Wallet เนี่ยนอกจากเป็นการลงทุนโครงสร้างพื้นฐานสำหรับ Digital Economy เนี่ยมันเป็นการเปิดโอกาสให้คนน่ะบริหารสินทรัพย์อันนี้ด้วยตัวเอง โดยที่รัฐบาลไม่ได้ไปคิดแทน ซึ่งสำหรับสำหรับพี่แขกอะอันนี้สำคัญมาก คือคุณไม่ได้ไปกำกับเขาว่าต้องทำแบบนั้นเท่านั้นต้องทำแบบนี้เท่านี้ท้ายที่สุดมันไประเบิดศักยภาพที่ถูกกดทับมายาวนานมาก
ครับ ใช่ มันมี layer หลายอันเลย
อืม
นั่นหมายความว่าจริง ๆ แล้วสำหรับชุมชนสำหรับชาวบ้านเนี่ยหนึ่งหมื่นบาทต่อคนเนี่ยหลายคนในครอบครัวก็มีหลายคน อันนี้เป็นความหวังนะที่เขาสามารถที่บอกว่าดูแลครอบครัวอะไรบางอย่างที่จะพลิกชีวิตได้อันที่หนึ่ง
อืม อืม
อันที่สองเนี่ยมันต้องคนคิดใหญ่ทำเป็น
อืม
จริงๆนั่นหมายความว่าทั่วโลกต่างพูดถึงบล็อกเชน
อืม
อืม
และเรากำลังต้องเข้าเข้าสู่สังคมบล็อกเชนซึ่งจริงๆแล้วอ่ะข้างหลังบ้านเขาก็เป็นบล็อกเชนแต่เราเองคนใช้ก็อาจจะไม่รู้ก็ได้เป็นบล็อกเชนแ
อืม
อืม
ต่เป็นพรรคการเมืองที่พูดถึง
อืม
และ
อืม
อืม
เป็นรัฐบาลที่ทำเรื่องนี้นั่นหมายความว่าอันเนี้ยเรื่องราวของดิจิทัลเทคโนโลยีเนี่ยที่ไม่เกิดการทำซ้ำสามารถมีลิขสิทธิ์สามารถที่สร้างมูลค่าเพราะ
ฮะ
digital economy เนี่ยในโลกนี้คือรายได้มันเพิ่มขึ้น สองจุดห้า เท่า
อืม
อา
ของที่อื่นนั่นหมายความว่าธุรกิจของเราก็จะเติบโตเราจะได้ก้าวข้ามผ่านประเทศที่
อืม
คือมันเปลี่ยนพฤติกรรมคน
กับดัก
เปลี่ยนโครงสร้างใหม่หมดเลย
อืม
อืม
แล้วเป็นการทำให้คนนั้นเข้าใจว่าดิจิทัลคืออะไร
ใช่
นะฮะ
เป็นโครงสร้างที่ต้องเจอ
ค่ะ
อา
นะฮะ
เป็นสิ่งที่ต้องเจอเป็นสิ่งที่อินเทอร์เน็ตแบบเดิมเอ่อดิจิทัลแบบเดิมอินเทอร์เน็ตแบบทำไม่ได้
อืม
อืม นะครับ
อ่า
แล้วก็
แล้วมีอีกประเด็นหนึ่งนะพี่ก็คือตั้งแต่แรกเนี่ยคุณแพทองธารเนี่ยพูดถึง
ครับ
อ่าหนึ่งครอบครัวหนึ่งศักยภาพ แล้วมันก็กลายเป็นหนึ่งศักยภาพหนึ่งซอฟต์พาวเวอร์เนี่ย
ครับ
ซึ่งดูเหมือนว่าจะมีองค์กรที่มันจะมาเป็นพี่เลี้ยงในการที่จะสนับสนุน แล้วมันก็จะไปเชื่อมกับครอบครัวรายได้หนึ่งต้องเท่านั้นใช่ไหมไม่เกิน
เออ
สองหมื่น บาทอะไรต่างๆเหล่านี้เนี่ยมีการคิดหรือยังฮะว่าไอ้องค์กรตัวนี้ที่จะเข้ามาทำหน้าที่เป็นพี่เลี้ยงเหมือนสมัยก่อนที่เคยทำโอท็อปเนี่ยคืออะไร
ครับ Thailand Creative Content Agency ทักกา
ทักก้า
ครับ
อืม
นั่นก็คือว่าจริงๆแล้วศักยภาพของคนไทยถูกซ่อนเร้นอยู่มากมากๆเลยนะครับ ถ้าแต่ก่อนเนี่ยมีหนึ่งครอบครัวหนึ่งผลิตภัณฑ์ ครั้งเนี้ยผลิตภัณฑ์ก็คือว่าจะมาจากคนในครอบครัวที่สร้างศักยภาพ และเราจะมีการบ่มเพาะอย่างเป็นระบบ
อืม
เพื่อสามารถนำศักยภาพอันเนี้ยมาต่อยอดได้
อ่า
อืม
ทุกๆคนทราบว่าอาหารไทยเนี่ยอันดับต้นๆของโลก ทุกๆคนรู้ว่ามวยไทยอันดับต้นๆของโลก เรามีศิลปินที่เก่งๆมากๆ แต่เราไม่ได้ถูกบ่มเพาะอย่างเป็นระบบ
อืม
เหมือนที่อย่างยกตัวอย่างเช่นที่เกาหลีเขาทำ เขาบ่มเพาะกันมาเป็นเวลา ยี่สิบห้าถึงสามสิบปี
อืมอืม
ครั้งนี้แหละจะต้องสามารถที่จะบ่มเพาะอย่างเป็นระบบ
อืม
ผ่านศูนย์อบรม ศูนย์การเรียนรู้ที่มีอยู่ทั่วประเทศ หรือใครที่พอมีศักยภาพอยู่แล้ว ก็จะต้องถูกต่อไปในระดับ World Class อันนี้คือสิ่งที่ทางพรรคเพื่อไทย
อืม
อืม
ต้องการจะทำสิ่งนี้จริงๆ เพราะจริงๆแล้วเนี่ยมันอีกมุมหนึ่งก็คือว่าเพราะโลกในอนาคตจะไม่เหมือนโลกในวันนี้อีกต่อไปแล้ว
อืม
งานในอนาคตศักยภาพคนในอนาคตไม่เหมือนวันนี้ เพราะฉะนั้นเราต้องบ่มเพาะอย่างเพียงพอ
อืม
และสิ่งนี้จะสามารถสร้างงานใหม่ได้ ยี่สิบ ล้านตำแหน่ง
อืม
โดยสามารถการัน
อืม
นะ
ตีได้นะว่าเนี่ยจะสามารถสร้างรายได้ สองแสน บาทต่อครอบครัว
ทีนี้อย่างคุณคุณก้องไปคลุกคลีอยู่กับชุมชนเวลาเราพูดเรื่องซอฟต์พาวเวอร์หรือเราพูดเรื่องอ่า
อืม
creative economy เราพูดเรื่องการเป็น creative content agency เราจะนึกถึงงานแบบแฟชั่นดีไซเนอร์ผู้กับผู้กำกับหนังคนเขียนบทละครแดนเซอร์นักดนตรีกีฬากอล์ฟคือมันดูลอยจากคนที่ทอดทอดกล้วยแขกตามข้างทางมากเลยอ่ะอันเนี้ยมันไปเชื่อมโยงกับครอบครัวหรือคนเหล่านี้ยังไงกับกับอันนี้คือฐานรากจริงๆเลย
เออ อืม
แยกประเวศเลี้ยวขวา
อืม
มีขนมบ้าบิ่นมะพร้าว
อ่
อืม
หนึ่ง
า
อืม
อัน เป็นศูนย์รวมของบ้าบิ่นกับผสมมะพร้าว ต่อคิวกันเดือนนึงยังไม่ได้ทานเลยพี่
อืม
หา
รายได้ประมาณ
อืม
สี่แสน บาทต่อเดือน
อืม
อันเนี้ยคือศักยภาพที่เกิดขึ้นหรืออะไรก็แล้วแต่
โอ้
อันเนี้ยหรือไม่ว่าจะเป็นอาหารซีฟู้ดที่เกิดขึ้น
อืม
และการที่ผมเคยมีได้มีโอกาสได้พบน้องคนหนึ่ง เขาทำปลาหมึกที่จับจากชาวประมง
อืม
อืม
เอามาตากแดดที่เป็นแดดเดียว แล้วคุณแม่ช่วยเขาขาย
อืม
ช่วยเอาคุณคุณแม่ช่วยคุณแม่ขาย และขายทางออนไลน์ ปกติขายอยู่ประมาณ สองพันห้าร้อย บาทต่อเดือน พอนำอันเนี้ยมาเป็นระบบระเบียบใส่ branding เข้าไป
อืม
ใส่วิธีการขายเข้าไป
อืม
ตอนนี้ขายเดือนละ สี่แสน บาท
อืม
อืม
นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่าปลาหมึกแต่ละที่แตกต่างกัน แดดแต่ละที่มีเรื่องเล่าที่แตกต่างกัน
นะ
วิธีการของชุมชนแต่ละชุมชนมีแตกต่างกัน การสร้าง branding message ต่างๆมีแตกต่างกันอันเนี้ย
อืม
ที่ยังไม่ได้ใส่ระบบระเบียบอย่างเป็นทางการ
อืม
ผมว่าอันเนี้ยคือสิ่งที่พัฒนาศักยภาพของคนไทยได้
แล้วตัวทักก้าเนี่ยจะเข้าไปตั้งแต่ไปเรียกว่าบ่มเพาะคราฟให้เขาคิดเลยว่าเขาจะทำสินค้าอะไร
อืม
ครับ
ใส่เรื่องราวเข้าไปรวมไปถึง branding บรรจุภัณฑ์แบบนั้นเลยไหมฮะ
ก็คือนำวัฒนธรรมนำสิ่งที่เรามี
อืม
นำมีจุดเด่นที่เราถูกละเลยและถูกสร้างอย่างเป็นระบบ
อืม
บ่มเพาะคนที่จะสามารถส่งต่อเรื่องนี้ได้เอาเรื่องเรื่องนั้นน่ะมาถูกเล่าบรรจุหีบห่อ
อืม
นำมาเป็น branding และส่งออกไปยังทั่วประเทศเอาไปทั่วโลก
ค่ะ คือ คือหลังจากที่ดู เอ่อกราฟิกเกี่ยวกับทักก้าที่พรรคเพื่อไทยทำออกมา คือแขกมองอย่างนี้ คือมันไม่ใช่ว่าอยู่เราจับคนมาเข้าเวิร์กช็อปแล้วก็บอกว่าดีไซน์เนี้ยสวย การใส่ story แบบเนี้ยคนจะซื้อ แต่มันเหมือนเป็นการบ่มเพาะเหมือนกับว่าในหนึ่งชุมชนน่ะจะมีห้องสมุด ในหนึ่งชุมชนจะมีที่จัดนิทรรศการ
อืม
ในหนึ่งชุมชนมีการจัดนิทรรศการหมุนเวียน หรือการเข้าถึง มีมีมีที่ฉายหนังอย่างเงี้ยพี่เก๋แล้วมันเหมือนกับว่าถ้าเราเป็นเด็กในในชุมชนแล้วเราไม่ได้มีโอกาสจะไปหอศิลป์นะแต่มันเหมือนจำลองหอศิลป์มาไว้ในชุมชนแล้วเราก็จะเติบโตหรือมีห้องสมุดเราก็จะได้เราซึมซับสิ่งเหล่านั้นน่ะมาไว้ในตัว
เออ อืม แล้วก็เอาภาษากับรากเหง้าของเราเอง
มันคือคือ ใช่มันเหมือนเป็นการบ่มเพาะ วัฒนธรรมหรือรสนิยมอะไรบางอย่างโดยที่ไม่ได้มีคนไปชี้ว่าสีนี้กับสีนั้นถึงจะสวยนะแต่ท้ายที่สุดมันกลายเป็น
อืม
มันกลายเป็น creativity หรือความคิดสร้างสรรค์ที่ที่เกิดจากการเข้าถึงทรัพยากรด้านความรู้
ครับ ครับผมขอเพิ่มเติมจากพี่
อืม
เออ
แขกดังนี้ได้ไหมครับนั่นหมายความว่าจริงๆแล้วสิ่งที่มันทำมาเนี่ยเอกชนเป็นผู้เดียวดาย
เออ
ในการที่จะส่งอะไรบางอย่างสินค้าของเราวัฒนธรรมของเราหรือของดีของเราไป
อืม
โดยที่รัฐบาลอาจไม่ได้สนับสนุนอย่างเพียงพอ
อืม
นั่นหมายความว่าจริงๆแล้วของดีของเราจำเป็นต้องเอกชนร่วมมือรัฐบาลและเอาศักยภาพนี้กระจายออกไปทั่วโลกให้ได้
อืม อืม
อัน
อืม
อืม
นี้คือสิ่งที่สำคัญ
เนี่ยผมต้องฝากคุณก้องหน่อย
อืม
ครับ
นะเพราะคุณก้องน่าจะได้ดูแลเรื่องพวกนี้
อืม
ใช่ไหม